สวัสดีค่ะนักศึกษามสธ วิดีโอการสอนผ่านเว็บไซต์เรื่องการเข้าดูตารางการสอนเสริมประจำภาคการศึกษาในแต่ละภาคการศึกษามหาวิทยาลัยจัดให้มีการสอนเสริมประจำภาคการศึกษาหากนักศึกษาต้องการเข้ารับการสอนเสริมนักศึกษาสามารถเข้าดูตารางการสอนเสริมประจำภาคการศึกษาโดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้เข้าสู่หน้าแรกเว็บไซต์ของมสธ โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ที โอ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เลือกคลิกไปที่หัวข้อนักศึกษาปัจจุบันคลิกไปที่ปริญญาตรี ก็จะพบข้อมูลการเรียนการสอนระดับปริญญาตรีไปที่หัวข้อการเรียนการสอน เลื่อนเมาส์มาคลิกที่การสอนเสริม ก็จะพบตารางการสอนเสริมประจำภาคการศึกษาต่างๆนักศึกษาสามารถเลือกภาคการศึกษาที่ต้องการเรียนสอนเสริม ก็จะพบตารางการสอนเสริมประจำภาคการศึกษา โดยมีรายชื่อชุดวิชาปรากฏขึ้นให้นักศึกษาคลิกชุดวิชาที่นักศึกษาต้องการเรียนสอนเสริม ก็จะปรากฏหน้าจอ แสดงวันเวลา สถานที่ครั้งที่ สถานที่สอนเสริมซึ่งนักศึกษาสามารถเข้ารับการสอนเสริมชุดวิชาที่นักศึกษาได้ลงทะเบียนเรียนไว้ตามวันเวลาที่กำหนด